ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมในภาคบ่าย ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่อง ประเทืองปัญญา นำวิถีชีวิต ให้ไปสู่ความ ถูกต้องความเจริญ ความเป็นผู้ มีธรรมจริยา เพื่อให้ สร้าง ชีวิตตน และครอบครัวตลอดถึงสังคมหมู่น้อยหมู่ใหญ่ ได้มีระเบียบมีระบบมีวินัย พระธรรมนี่สร้างวินัยชีวิตคน ให้ เป็นผู้ที่อยู่ใน กรอบกาย ของความ คิดดีทำดี พูดดี ดังนี้ เพราะฉะนั้นพระธรรมนี่แหละ จึงเป็นเครื่องพยุง มวลมนุษยชนชาติ ให้ก้าวไปสู่ความเจริญ และความถูกต้อง มวลมนุษยชนชาติทั้งหลายตั้งอยู่ได้ ก็ต้องอาศัย องค์ศีลและองค์ธรรม เป็นเครื่องประกอบหล่อหลอมจิตใจ จาก หยาบให้ละเอียดจากละเอียด ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น เพราะคนเหล่านั้น ยามเกิดมาก็เปล่า ต้องการที่จะได้รับการอบรมบ่มนิสัย ฝึกจิตฝึกใจ ให้สะอาดผ่องแผ้ว เพื่อจะก้าวไปสู่ ความสำเร็จในชีวิต ชีวิตมนุษย์ทุกคน ต้องการสมหวังต้องการความสมหวัง ต้องการสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นมงคล ด้วยกันทั้งนั้น แต่การที่จะเข้าไปสู่ความเป็นมงคล และเข้าไปสู่ความ เจริญยิ่งสถาพรมั่นคงแห่งชีวิต ทั้งด้านการ ดำเนินชีวิต การประกอบกิจต่างๆ ตลอดถึงการเข้าหมู่คณะการคบหาสมาคม ระหว่างมิตร และเพื่อนฝูง ตลอดถึง สังคมน้อยใหญ่ ก็ต้องใช้หลักแห่งคุณธรรม เป็นเครื่องนำพา เราพูดได้ชัดเจนว่า พุทธธรรมนำชีวิต หรือพุทธธรรมนำวิถี จะนำพาให้ชีวิตสุขจะทำมาให้ชีวิตสงบ จะนำพาชีวิตไม่ต้องพบความเดือดร้อน จะนำพาชีวิตของตนในข้ามพ้นแห่งปวงแห่งความทุกข์ไปได้ เพราะพระธรรม เป็นเครื่องประเทืองเป็นเครื่องพยุงให้คนคิดดี ทำดีและพูดดี ใฝ่ดี เพราะพระธรรมนี้แหละ เป็นเครื่อง เข้าให้ถึง ความ เป็นระบบเป็นระเบียบเป็นวินัย พระธรรมเนี่ยสร้าง จิตใจให้เป็นผู้ รู้แท้รู้จริง เข้าถึงจริง รู้จริงในความเป็นจริงสภาวะ ด้วยอริยสัจธรรมนั้นๆส่วนเราทั้งหลาย ก็ต้องทำ ในสิ่งที่ เป็นประโยชน์แก่ตน และเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ด้วยความคิดการกระทำและคำที่พูดนั้น จะต้องอยู่ในระบบระเบียบ ก็มีองค์ศีลองค์ธรรม องค์ศีลนี่สร้างวินัยชีวิต คือเป็นกฎ เป็นระเบียบ เพื่อจะให้มนุษย์เดินเข้าไปสู่ ความเป็นผู้ประเสริฐ เลิศกว่าสัตว์จำพวกอื่น ก็ต้องอาศัยความเป็นระบบเป็นระเบียบ ด้วยพุทธองค์ทรงบัญญัติเรื่องศีลห้าไว้ ก็เพื่อเป็นกฎหมาย กฎข้อบังคับ ของมวลมนุษยชน ทั้งหลายทั่วโลกให้มีระบบมีวินัย วินัยคือศีล คนมีวินัยก็ย่อมจะเดินไปตามระบบแบบแผน ที่ส่วนรวมและสมมุติตั้งขึ้นไว้ เป็นกรอบกาย ระหว่าง หมู่คณะ ตลอดถึงน้อยใหญ่ จากหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัด หลายๆจังหวัดรวมเป็นประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นชื่อว่าประเทศไทย ฉะนั้นเราต้องสร้างวินัยเอาไว้ วินัยพระพุทธเจ้าวางไว้ก็คือศีล ศีลนี่เป็นวินัยเทียบเท่ากับกฎหมายบ้านเมือง ที่มีกฎหมายนิติบัญญัติขึ้น ส่วนพระพุทธเจ้าก็มีองค์ศีลนี้ขึ้นประกอบกิจ เป็นส่วนย่อย และเป็นส่วนสำคัญ เป็นส่วนที่มนุษย์ชนต้องรู้ เพราะว่าศีลห้าเนี่ย เป็นกฎหมาย สำหรับ ประชาชนโลกยึดถือ ใครมีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น ใครที่ด้อย ศีล ห้านี้ไปในข้อใดข้อหนึ่ง ก็ถือว่าชีวิตก็เสื่อมจากความเจริญไป ตามลำดับนั้น ตามลำดับลงนะไม่ใช่ตามลำดับขึ้น ฉะนั้น เมื่อเรามีวินัย ก็จะทำให้เราเกิด ความร่มเย็นความผาสุกความไม่เดือดร้อน ไม่กินร้อนนอนร้อนเดินร้อนอยู่ร้อนเพราะเรามีวินัยระบบวินัยนี่ต้องสร้างหนึ่งวินัยการเงิน วินัยการทำมาหากินวินัยในการจับจ่ายวินัยในการคบหาสมาคมกับเพื่อนฝูง และวินัยที่สำคัญที่สุดคือวินัยยกระดับจิต ของตนให้สูงขึ้น ให้สูงขึ้น เพื่อที่จะได้มา บริหารดำเนินชีวิต ให้มีระบบมีระเบียบมีแบบแผน ที่ถูกต้อง และมีข้อธรรม เป็นเครื่องพยุง ความถูกต้องเอาไว้ด้วยความยุติธรรมความเที่ยงธรรม และความเป็นธรรม อันนี้ทั้งศีลและธรรมนี้จึงเป็นหลักสำคัญที่สุด สำหรับมวลมนุษยชาติ ของเราทั่วโลกทั่วปัตตพื้นปัตตภีนี้ต้องอาศัยศีลต้องอาศัยธรรม เบญจศีลเบญจธรรมเป็นพื้นฐานของ ปุถุชนคนทั่วไป ต้องมีต้องเป็นประจำ ส่วนเมื่อมีแล้วใน องค์ศีลบริบูรณ์แล้วก็ก้าวไปสู่โลกุตตรธรรม ย่างไปสู่การบำเพ็ญ ทานศีลภาวนาเจริญสมาธิ ปฏิบัติสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน ก็ต้องมาจากพื้นฐานของการพัฒนายกระดับจิตนี่แหละ ฉะนั้นการที่คนเราจะเดินมุ่งหน้าไปสู่ความสุขความสำเร็จได้นั้น ก็ต้องอาศัยฝึกตนให้มีระบบมีวินัย ที่บอกว่ามีระบบในการกินก็ต้องไม่กินมาก และระบบของการใช้เวลาก็ต้องรู้ต้องตรงต่อเวลา และดูวันเวลามีคุณค่าสำหรับชีวิต เพราะวันเดือนคืนผ่านไปผ่านไปผ่านไปมันเร็วที่สุดถ้าเราไม่มีวินัยมันก็จะสูญเปล่า ทำชีวิตให้เป็นโมฆะชีวิต ฉะนั้นเพื่อไม่ให้ชีวิตเราเป็นโมฆะชีวิตเราก็จะต้องไม่ประมาท ในการดำรงชีวิต ให้ถูกต้อง ตามขนบธรรมเนียม ตามจารีตและประเพณีวัฒนธรรมของความเป็นไทย คนไทยต้องมีระบบมีระเบียบ โดยเฉพาะเรามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำอกประจำใจประจำหัวใจทุกคน เพราะพระพุทธศาสนานั้น สอนให้คนทุกคนมีปัญญา ไม่ได้สอนงมงายไม่ให้สอนขาดเหตุขาดผล พระธรรมในพุทธศาสนา สอนให้ทุกคนมีเหตุมีผลให้รู้ดีรู้ชั่ว รู้ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์และสิ่งใดที่เป็น ประโยชน์ก็ให้เสริมสร้าง ทำต่อไป แต่ในสิ่งใดที่ทำแล้ว ให้ชีวิตเสื่อมลงจากความดีก็ให้งดเสีย เรียกว่ากายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตเป็นหลักสำคัญ ของคนเราทุกคนที่จะต้องมีที่จะต้องปฏิบัติ นำประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาเอกของโลกอันนี้เป็นเรื่องที่ ชาวพุทธจะต้องรู้ บางคนไม่เข้าใจไม่รู้แยกแยะเอาเอง ว่านี่เรื่องชาวบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวไม่ใช่เกี่ยวเรื่องกับพระ อันที่จริงเนี่ยพระนี่นะเกี่ยวข้องกับญาติโยมทุกคนนะทุกมีชีวิตทุกรูปทุกนาม เกี่ยวข้องตั้งแต่เกิดมาปั๊บ ก็ต้องอาศัยพระ ประกอบพิธีกรรม เพื่อเป็นสิริมงคล โกนจุกตัดจุก หรือขึ้นอู่ขึ้นเป ก็ทำบุญทำทานกันมาแต่ต้น เมื่อสู่เข้าวัย ก็เข้าไปเป็นนักเรียน ไปเป็นนักศึกษาเข้าไปสูงระดับขึ้น จนเข้าสู่มหาวิทยาลัย ก็ต้องเรียน รู้ว่ากว้างขึ้น รู้จักตัวเอง ว่าเรามีหน้าที่ทำอย่างไร ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องทำอย่างไร เรารู้กันหมดแหละมนุษย์ต้องทำดี ทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจมนุษย์จะต้องไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ตรงกันข้าม ถ้ามนุษย์ ทำตัวให้เป็นสถุน ทำตัวให้เบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลอื่นอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนในคาบของ สัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์เดรัจฉานนี่ จะทำการใดก็ทำไปด้วยความ ไม่มีสติไม่มีปัญญา จะกินก็แย่งกันไม่ได้สมความปรารถนาก็กัดกัน นี่สัตว์เดรัจฉาน จะทำสิ่งใดไม่มีระบบไม่มีวินัยเอาแต่สิ่งที่ เจอเข้าก็เอา พบเข้าก็เอา กัดกันกินกัน แย่งกัน เล่นกันสืบพันธุ์ มีความคิดมีอย่างนี้เท่านั้นส่วนความคิดสร้างสรรค์ความคิดที่ดีความคิดที่ เหมือนมนุษย์ทั่วไปเราทำไม่ได้ฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอน ให้เราเนี่ย มนุษย์ชนชาติเนี่ยศึกษาความต่างของ สัตว์เดรัจฉานและมนุษย์ เอาไว้เพื่อให้ตั้งตัวตน ให้ถูกต้องการทำมาหากินก็ทำแบบ ผู้เป็นมนุษย์อันประเสริฐ และรับ มรดกที่ดีงามจากพ่อจากแม่มาเป็นทอดๆว่าความเป็นมนุษย์ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่มันแท้ ไม่ใช่ทำสิ่งที่มันปลอม จะก็ทำอะไรก็ต้องทำสิ่งแท้ๆนี่จึงเรียกว่าการกระทำของมนุษย์ ส่วนเราที่มีเงินมีทอง เราก็ต้องพยุงสังคม เราต้องทำตัวให้มี ระบบระเบียบดังได้กล่าวมาแล้ว ชีวิตของเราก็จะได้ มีความสุขตามอัตภาพ ตามที่เรานำขึ้นประพฤติปฏิบัตินี่แหละ บางคนบอกว่าพระธรรมจะช่วยอะไรได้พระธรรมก็จะช่วยให้ จิตของเราเนี่ยเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอ ในเมื่อมากระทบ ในเรื่องของอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ อารมณ์ที่พึงปรารถนาก็ไม่ละเลง ให้วางอยู่พอดีพอดี อารมณ์ที่มากระทบด้วยความไม่พอใจผิดหวังก็อย่าได้เสียอกเสียใจ อย่าได้น้อยใจอย่าได้โศกเศร้า แต่เพราะโลกนี้ มันมีสมหวังมีผิดหวัง มีได้มีเสียมีดีมีชั่วเป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์อันนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ คือพระพุทธองค์ได้ทรงขัดฟอกจิตใจ มนุษย์ทั่วไปให้เป็นคนที่มีระบบมีระเบียบ มีคุณค่าขึ้น เรียกว่าถ้าเป็นเพชรเป็นพลอย ธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องเจียระไน จิตใจของคนให้เป็น สิ่งที่มีคุณค่าอันเป็นประกอบด้วยความจริง เจียระไนทุกวันเจียระไนด้วยการฟัง เจียระไนด้วยการเรียนการอ่าน แล้วนำประพฤติดีปฏิบัติชอบตาม อันนี้ก็จะทำให้มนุษย์มีคุณค่าขึ้นมาก ตรงกันข้าม ถ้ามนุษย์ทั้งหลายคนทั้งหลาย เป็นคนเป็นมนุษย์ แต่ไปเลียนแบบในการกระทำตัวในคำ ในการกล่าว ในการออกเสียงอะไรไปเลียนแบบเดรัจฉานก็จะทำให้มนุษย์ที่ขาดคุณค่าไปเลย ความเป็นคนก็จะหมดไปเลย เพราะเราไปเลียนแบบสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉาน บางอย่างอยู่กับคนได้บางอย่างอยู่กับคนไม่ได้ แต่ถึงจะอยู่ได้ ก็ต้องอยู่ได้ด้วยหลักเกณฑ์ที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่คิดเอาเอง ไม่ใช่คิด นอกลู่นอกรอย ความคิดความอ่านที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนเนี่ย สอนให้เป็นคนดี ให้คนดีก็คือให้คิดดี สุจริตให้ทำดีสุจริต ให้พูดดีพูดแต่เรื่องจริงอย่าพูดเพ้อเจ้อ อย่าพูดในสิ่งที่มันเลอะเทอะ พูดในสิ่งที่มีสาระ ฟังแล้วนำไปเพื่อ นำชีวิตไปสู่ความเจริญ และอย่าพูดในสิ่งที่หยาบโลนจนเกินควรที่มนุษย์จะทำกัน สิ่งใดที่มนุษย์เขาไม่ทำเราก็อย่าไปทำ มันเป็นสังคมจำกัด สังคมจำกัดของมนุษย์นี่คือประเสริฐ ต้องทำดีกว่า สัตว์จำพวกอื่น แล้วก็ต้องเดินไปกว่า แล้วมีความเพียรมีความพยายาม มีความอดทน เพื่อจะทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องมีเมตตา ความปรารถนา สงเคราะห์ผู้ด้อยค่าผู้สงเคราะห์ผู้ด้อยกว่าเราผู้ที่ขาดแคลนกว่าเราผู้ยากผู้จนต้องมีเมตตา แล้วก็สงสารด้วยกรุณา บางอย่าง เพื่อนมิตรทั้งหลายได้รับความวิบัติในชีวิต ผิดหวังในชีวิต จะด้วยเรื่องเหตุใดๆก็แล้วแต่จะผิดก็ดีจะถูกก็ดีเราควรถืออุเบกขาธรรม อย่าไปซ้ำเติมอย่าไปด้อยค่าความเป็นมนุษย์เนี่ย มันแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่จุดนี้แหละที่จุดที่มีมโนธรรม มโนธรรมก็คือความมีน้ำใจ โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมที่พึงจะกระทำได้ ชีวิตของคนเราอยู่ได้ อย่างมีความสุขก็เพราะว่า มวลมนุษย์ทุกคน มีความเอื้ออาทร อารีอารอบ แล้วก็ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่พยาบาทไม่ปองร้ายไม่คิดร้ายไม่ทำร้าย ไม่ฆ่าไม่แกล้ง ไม่พูดใส่ร้ายป้ายสี แม้กระทั่งเรื่องความส่วนตัวเราก็อย่าไปด้อยค่าและอย่าไปเสาะหาในสิ่งเหล่านั้นมาเพื่อทำลาย บุคคลเหล่านั้น บุคคลในโลกนี้ล้วนมีอดีต ผิดบ้างถูกบ้างเป็นหลักธรรมดาของปุถุชนผู้มีกิเลสอันหนาแน่น สิ่งใดที่เป็นไปเพื่อทางลบของผู้อื่นเราก็ไม่ทำสิ่งใดจะไปกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นด้อยค่าเราก็ไม่ทำ สิ่งใดที่เป็นไปเพื่อความเจริญของผู้อื่นเราก็สนับสนุนและคล้อยและเห็นดินดีและให้ความสนับสนุนไปด้วยอย่างนี้ มันจะทำให้ชีวิตและสังคม ครอบครัวเขาจะเจริญไปข้างหน้า สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบคือ หน้าที่ในครอบครัวอันเป็นสถาบันเบื้องต้นสถาบันที่ต้องรับผิดชอบ พ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกให้เลี้ยงมาจนโต แล้วก็ต้องให้การศึกษาต้องใส่ใจ ชนิดบัวแม่ช้ำน้ำแม่ขุ่นเหมือนก็ไก่อยู่ในหินแต่อย่าตามใจ รักลูกอย่าตามใจลูก รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ตีด้วยวาจาเนี่ย สั่งสอนอบรม แต่พ่อแม่ก็ต้องเป็นต้นแบบที่ดีงามด้วย ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เมาเล่นยาเสพติดอะไรนี้ลูกมันก็เละเทะหมดอะ เราเป็นพิมพ์ นี่ลูกจะปลดลูกออกมา พิมพ์ดีลูกก็ดีไปด้วยถ้าพิมพ์ไม่ดีลูกเห็นทุกวันอยู่ใกล้บุคคลใดก็ย่อมจะเป็นไปตามบุคคลนั้นสังคมโลกมนุษย์จึงจำเป็นที่สุด จึงต้องใช้ธรรมะต้องใช้หลักธรรม ให้พยุงชีวิตเรา เพราะคนมี ธรรมะคนมีคุณธรรมเนี่ยจะทำในสิ่งที่ มันดีทำในสิ่งที่มันถูกต้อง และทำในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ข้อสำคัญจะต้องไม่เป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัว ความเป็นมนุษย์จะต้องไม่เป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัว ต้องเป็นผู้มีความอยากได้ในสิ่งที่ชอบ และในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ค้ายาบ้าไม่ค้าอาวุธเถื่อนไม่ค้าสิ่งใดที่มันหลบหนีภาษีอันจะนำมาซึ่งความผิดกฎหมาย และผิดระเบียบแผน ผิดในเรื่องจารีตประเพณี มนุษย์ต้องทำในสิ่งดีๆแหละ อันสำคัญก็คือประกอบกิจที่ดี เลี้ยงชีพด้วยความถูกต้อง เลี้ยงชีพด้วยความถูกต้อง มีหน้าที่เป็นพ่อก็ดูแลลูก หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบในครอบครัวหน้าที่เป็นแม่บ้าน ก็อย่าต้องเป็นแม่บ้าน อย่าไปกระทำตัวเป็น คนที่ไม่รู้วัฒนธรรมเป็นคนที่นอกรีดนอกรอย แม่บ้านนี่สำคัญนักเป็นของละเอียด ดูบ้านดูช่อง ดูสิ่ง ทุกอย่างไม่ให้คลาดสายตาเขาเรียกว่าแม่บ้านแม่บ้านเนี่ยเหมือนแม่เหล็กอะดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านและอย่าจำเจ พูดอะไรอย่าพร่ำเพรื่อ ให้ดูประมาณ อย่าไปคิด อวดดีอย่าไปคิดประชดประทัง สามีภรรยาก็เหมือนกัน จะอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยเมื่อมีคุณธรรมก็ไม่ต้องไม่ประชดประทังกัน และต้องไล่อย่าไร้เหตุผล ต้องคุยกันด้วยเหตุผลอย่าไปเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่เรื่องในอดีตมันเสร็จแล้วก็เสร็จกันไป อย่าไปเที่ยวเอามาพูด ถ้าเราพูดเรื่องอดีตนี่ลบกันทั้งปีทั้งชาติ เพราะอดีตที่มันผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องดีมั่งชั่วมั่งผิดบ้างถูกบ้างถ้าเราไปเอาเรื่องอดีตมาคุยกันเนี่ยตีกันตาย ยกตัวอย่างมันพวกเราเนี่ยจะไปเอาอดีตสมัยก่อนน่ะ ประเทศไทยกับพม่าเนี่ยมาลบกันนี่ ถ้าเราไปเอาอดีตด้วยพม่าเคยเผาเมืองเผาทองคำมาไปพม่าหมดไอ้นี่ลบกันตายเลยอ่ะอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้วนี่ก็จบไป เราคุยแต่เรื่องวันนี้ เพื่อจะก้าวไปสู่ในวันพรุ่งนี้ ต้องคุยอย่างนี้ เพื่อนฝูงก็เหมือนกันแหละ เรื่องของสิ่งใดที่เป็นเรื่องส่วนตัวอย่าไปรู้เขา สิ่งใดเขาไม่รู้เราอย่าไปรู้เขา สิ่งใดที่เขาไม่ให้ทำก็อย่าไปทำสิ่งใดเขาไม่เกี่ยวข้องอย่าไปเกี่ยวข้องทำในหน้าที่ของเรา ปกครองชีวิตของเรารักษาชีวิตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยการมีศีลมีธรรมด้วยการไม่คิดคดทรยศ ต่อครอบครัวต่อความดีงามในหน้าที่ของตัวเองอย่างนี้ส่วนลูกเต้าก็เหมือนกันแหละ เป็นลูกเป็นเต้า จะเป็นหญิงก็ดีมันจะเป็นชายก็ตามต้องดูแลพ่อแม่ และต้องตั้งตน ให้รู้จักเป็นคนที่มีรู้จักบุญคุณ พ่อแม่และประคับประคอง ตั้งแต่นู้นแหละจับไปติสนธิลงในครรภ์ลงมาลงในท้องแม่นี่แหละพ่อแม่พอรู้ปั๊บว่าลูก จะลงมาปฏิสนธิแล้วก็ดีอกดีใจทนุถนอม สิ่งใดที่กินเข้าไปแล้วมันไปทำให้ปั่นป่วนในอุทร ผู้เป็นแม่ก็จะไม่กินจะไม่ทำต้องทนุถนอม เหมือนบัว อยู่ในป่าหินเหมือนกับไข่ป่าหินจะระมัดระวังเพราะดีใจ พอโตมาแล้วพอคลอดเคลื่อนออกมาแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดี ยุงแม่ไต่ไรแม่ตอม เลี้ยงดูให้กินให้นอนเจ็บไข้ได้ป่วย ดูแลหมดทุกอย่างโตขึ้นก็ส่งให้เรียน ความเหนื่อยของพ่อแม่ไม่กล่าวถึงและต้องการให้ลูกเนี่ย เป็นผู้ได้กินได้นอนให้อยู่ดีกินดีไม่อดไม่อยากการศึกษาใกล้เราเรียนที่ดีแม้แต่คำสั่งสอนคำตักคำเตือน พ่อแม่ก็ให้ทุกอย่างอะพ่อแม่เป็น จึงสรุปได้ว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นประดุจดัง พระพรหมของบุตรธิดา คือมีแต่ให้ ไม่หวังตอบแทนใดๆทั้งสิ้นให้ด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง และพ่อแม่ก็เป็นเหมือนประดุจดังกับเทวดาสิ่งใดที่ลูกปรารถนา โดยไม่สุดวิสัยพ่อแม่ก็พยายามแสวงหามาให้ และทำให้จนลูกมีความสุขทัดเทียมกับบุคคลอื่นเขา พ่อแม่นี่เป็น อาหุนยะบุคคลของบุตรธิดาคือเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนลูกเนี่ยก่อนครูบาอาจารย์คนอื่น ครูต้นครูตบครูแต่งก็นี่แหละพ่อแม่นี่แหละ ครูพักรักจำก็พ่อแม่นี่แหละเป็นผู้ทำมาก่อนเลยสอนให้รู้กินให้รู้ กินให้รู้หลับให้รู้นอนสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีพ่อแม่ก็จะสั่งจะสอน ลูกก็ต้องพยายาม รู้พระคุณในจุดนี้ แม้กระทั่งโตแล้วอ่ะ มือแขนขาหัวสมองอวัยวะ32ประการเนี่ย พ่อแม่เป็นผู้ให้มา ที่ได้มาร่ำมารวยเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันนั่งมาอย่างเงี้ยตลอดถึงคนเป็นโชเฟอร์ขับรถเกิดเหมือนกันพ่อแม่ให้มาทั้งนั้นแหละ ถ้าแม่มามือไหนขับเอาเท้าไหนเหยียบเบรกเอาหัวไหนเอาหัวที่ไหนไปมองพิจารณาเรื่องต่างๆสิ่งทั้งหมดที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ย พ่อกับแม่เป็นผู้ให้มาส่วนผู้ไม่มีพ่อมีแม่ก็เป็นผู้มีอุปการะคุณ ให้เรามา ตามสมควรแก่ กรรมนั้นๆกรรมุโนวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่เราจะอยู่ในฐานะใดๆขอให้เราใฝ่ดี การทำผิดการทำถูกอย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเรานี่ โทษตัวเรานี่ตัวเราเป็นผู้ก่อเป็นผู้ทำ ทำสิ่งใดๆเราเป็นผู้ทำเองทั้งนั้นแหละจะดี ก็ตามจะชั่วก็ดี จะบาปจะบุญ เราเป็นผู้ทำเองทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวพุทธทั้งหลายอย่าไปเข้าใจว่าพระพรหมลิขิตเทวดาให้ไม่ใช่ กรรมลิขิตชีวิตเราทุกคน กรรมหมายถึงการกระทำของเรานี่แหละกระทำทางกายกระทำทางวาจากระทำทางใจ นี่แหละมันก็ทำให้เราดีทำให้เราชั่ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงวางหลักไว้ว่ากุศลกรรมบท10ประการเนี่ย กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมทั้ง10ประการที่สุจริตนี่แหละจะเป็นบ่อเกิดแห่งเนื้อนาบุญของชีวิตเราทุกคน ส่วนอกุศลกรรมบทที่เป็นสิ่งที่ผิด เป็นสิ่งที่ทุจริตเราก็ละเสียทั้งทางกายวาจาและใจ นะเพราะฉะนั้น ธรรมะลอยลมนำสุขใจในภาควันนี้ก็ขอสนทนากับท่านญาติโยมผู้สนใจในธรรมผู้สนใจในที่จะพูดสนทนาหลักธรรมเพื่อจะนำชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญการฟังธรรมะเนี่ยมันเกิดปัญญาสะสุสังลปเตปัญญาการฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา อย่าเป็นคนทิฏฐิ ต้องเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิ ดำริชอบประกอบด้วยธรรม และก็ธรรมของ ในสิ่งที่ถูกต้อง และใฝ่ดีชีวิตเราก็จะ ชีวิตที่มีพุทธธรรมนำวิถีนี่แหละจะทำให้เราไม่คลาดเคลื่อนจากความดีไปได้เลยขอบุญกุศลจากการฟัง จงบังเกิดมีแก่ท่านญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ